เมื่อวานครับนายกไม่พอใจผู้ว่ากทมทันทีเลยก็บอกว่าถึงขั้นแบบฉุนๆเลยกรณีกทมยกเลิกจัดงานสวดมนต์ข้ามปีเขาดาวเนี่ยเลยแบบโอ้ทำยังไง
อ่า ครับ งานรื่นเริงในส่วนของกทมที่เป็นเจ้าภาพหลังออกประกาศยกเลิกในช่วงปีใหม่โดยไม่แจ้งให้รัฐบาลทราบครับ
ซึ่งพอไม่แจ้งปั๊บนายกฉุนเนี่ยก็เลยบอกให้ทางเลขาสมช
อ่า
บิ๊กไก่และก็โฆษกรัฐบาลดรแดกเนี่ยออกบิ๊กแดก
บิ๊กแดก
บิ๊กแดกเนี่ยออกมาชี้แจงว่าเอกชนจัดงานได้
อ่า
เพื่อป้องกันความสับสนคือออกมาส่ง message เลยว่าจัดการได้
ปัญหาว่าด้วยเรื่องของศบค กับกทม ที่สื่อสารสื่อความและปฏิบัติไม่ตรงกันนี่แหละครับ
สวนทางเลยครับ
ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้ครั้งแรกนะ
อืม
ผมพามาดูนี่ไปเร็วๆเลย
สี่มสี่มกราก่อนเลย
สี่มกราเนี่ยสี่มกราตอนนั้นกทมเนี่ยจำหน่ายและนั่งรับประทานอาหารได้ในระหว่างเวลาหกนะหกโมงเย็นจนถึงทุ่มหนึ่งตอนนั้น
ครับ
หลังจากนั้นห้ามรับประทานอาหารที่ร้าน
เออ
และให้ซื้อกลับไปรับประทานที่บ้านเท่านั้น
มีผล
มีผลวันที่ห้ามกรา
<laughs>
ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง
ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงท่านนายกบอกว่าเนี่ยในฐานะผอ.สบค
อืม
แถลงว่าขอให้ยกเลิกมาตรการของกทมแหละที่นั่นแหละที่พีโออาร์น่ะให้ยกเลิกแล้วที่ประกาศออกไปมาก่อนเนี่ยโดยให้ขายอาหารจนถึง
อ่าอ่าอ่า อ่า
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาได้แต่ต้องมีมาตรการเข้มงวดป้องกันโควิด
เป็นปฏิบัติการของผู้ว่ากทมคุณอัศวินขวัญเมืองครับประกาศเฉพาะในส่วนของกทมนะ
อืม
เฉพาะในส่วนของกทมงดกิจกรรม จัดปีใหม่ทุกพื้นที่
เขา
งดสวดมนต์ข้ามปีและขอความร่วมมือด้วยพี่พี่
สวดมนต์ข้ามปีก็งด คือมันถ้ากทมก็งดของเขาก็ไม่เป็นไรแต่มันมีที่แถลงเนี่ยก็คือมีประโยคว่าขอความร่วมมือไปยังภาคเอกชนที่จะจัดเตรียมเขาดาวต่างๆนั้นให้ดูความเหมาะสมด้วยทำนองเนี้ย
อ่า ครับ อ่า
โอ้โหแบบนี้ไปจุดต่างๆในกทมที่เตรียมจะจัดเขาดาว
ใช่
งงเลย
ว่าจะเอายังไงให้ความร่วมมือไหม
นั่นแหละที
อ่า
<laughs> นั่นแหละที
ศบคบอกอีกทางหนึ่งกทมอีกทางหนึ่งรายงานข่าวเล็ดลอดออกมาว่า
พอได้ยินปั๊บเมื่อวานครับนายกไม่พอใจผู้ว่ากทมทันทีเลยก็บอกว่าถึงขั้นแบบฉุนๆเลย
อ่า อ่า
นะและนักข่าวไปถามก็ไม่ตอบนะวันนี้กรณีกทมยกเลิกจัดงานสวดมนต์ข้ามปีเขาดาวเนี่ยนะฮะเลยแบบโอ้ทำยังไง
ครับ งานรื่นเริงในส่วนของกทมที่เป็นเจ้าภาพ หลังออกประกาศยกเลิกในช่วงปีใหม่โดยไม่แจ้งให้รัฐบาลทราบครับ
ซึ่งพอไม่แจ้งปั๊บนายกฉุนเนี่ยก็เลยบอกให้ทางเลขาสมช
อ่า
บิ๊กไก่และก็โฆษกรัฐบาล ดรแดกเนี่ยออกบิ๊กแดก
บิ๊กแดก
บิ๊กแดกเนี่ยออกมาชี้แจงว่าเอกชนจัดงานได้
อ่า
เพื่อป้องกันความสับสนคือออกมาส่ง message เลยว่าจัดการได้ลองไปฟังนายกสิครับ
สรุปแล้วเอกชนก็ยังคงจัดงานปีใหม่เขาดาวน์ได้ในกทม
ก็เขาชี้แจงแล้วไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ก็เอาข้อมูลข้อมูลที่มันถูกต้องไปชี้แจงนะ แต่ทั้งหมดจะต้องมีการจัดด้วยมาตรการโควิด free testing ใช่ไหมการฉีดวัคซีนต่างก็ต้องช่วยควบคุมนะ เพราะยิ่งการจัดการเนี่ยถ้าขอมาจัดการไว้จำนวนเท่าไหร่ก็เท่านั้น นะไปขายบัตรหน้างานเพิ่มเติมอีกไม่ได้ นะนี่เป็นความเข้มงวดมาตรการที่นายกสั่งอย่างเคร่งครัดนะ ถ้าอยากได้อะไรก็ต้องช่วยกันทำเข้าใจไหม รัฐบาลก็มีหน้าที่มีกรอบนโยบายมีแนวปฏิบัติที่ชัดเจนไปแล้ว ถ้าทุกคนไม่ช่วยกันมันมันมันทำไม่ได้หรอกทุกเรื่อง
ปัญหาว่าด้วยเรื่องของศบค กับกทม ที่สื่อสารสื่อความและปฏิบัติไม่ตรงกันนี่แหละครับ
สวนทางเลยครับ
ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้ครั้งแรกนะ
อืม
ผมพามาดูนี่ไปเร็วๆเลย
สี่มสี่มกราก่อนเลย
สี่มกราเนี่ยสี่มกราตอนนั้น ศบค นะฮะเปิดให้กทมเนี่ยจำหน่ายและนั่งรับประทานอาหารได้ในระหว่างเวลาหกนะหกโมงเย็นจนถึงทุ่มหนึ่ง
ครับ
ตอนนั้น หลังจากนั้นห้ามรับประทานอาหารที่ร้าน
เออ
และให้ซื้อกลับไปรับประทานที่บ้านเท่านั้น
มีผล
มีผลวันที่ห้ามกรา
<laughs>
ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง
ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงท่านนายกบอกว่าเนี่ยในฐานะผอ.ศบค
อืม
แถลงว่าขอให้ยกเลิกมาตรการของกทมแหละที่นั่นแหละที่ที่พี
อ่าอ่าอ่า
โออาร์ น่ะให้ยกเลิกแล้วที่ประกาศออกไปมาก่อนเนี่ยโดยให้ขายอาหารจนถึง
อ่า
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาได้แต่ต้องมีมาตรการเข้มงวดป้องกันโควิดขายได้ครับ
ดูดิอันนี้วันที่สี่นะ
อืม
เอาผมย้อนกลับไปอีกเพื่อเห็นภาพนี่วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
ครับ
กทมผ่อนปลนมาตรการสถานประกอบการห้าประเภท
<laughs>
พิพิธภัณฑ์ศูนย์การเรียนรู้ศูนย์วิทยาศาสตร์หอศิลป์ร้านสักเจาะผิวหนังทำเล็บเสริมความงามนวดเพื่อสุขภาพ สวนสาธารณะมีผลวันที่หนึ่ง นี่ประกาศของกทมโดยผู้ว่า ราชการกรุงเทพมหานครครับ
ครับ
คุณอัศวินขวัญเมืองคล้อยหลังจากนั้น
สบกออกคำสั่งเบรกนะให้แบบชะลอไปอีกสิบสี่วันเนี่ย
ครั้งเดียว อืม
ชะลอคำสั่งนั้นอีกสิบสี่วันอย่าเพิ่งผ่อนปลน
อืม เอายุ่งแล้วทีนี้
<laughs> อย่าเพิ่งผ่อนปลน
นี่นี่นี่พฤษภามาดูมิถุนา
สิบห้ามิถุนาหกสี่
มิถุนาเนี่ยศบคสาธารณสุขกทมตั้งโต๊ะแถลงเคลียร์ประเด็นเรื่องของการกระจายวัคซีนตอนนั้นเกิดปัญหาว่าด้วยเรื่องของการยกเลิกการฉีด วัคซีนผ่านแอปหมอพร้อม
อืม
เหตุเพราะกทมไม่ได้รับโควต้าตามที่ ตกลงกันไว้กลายเป็นเรื่องใหญ่ความขัดแย้งว่าด้วยเรื่องวัคซีนและเป็นปมว่าด้วยเรื่องของ
ครับ
วัคซีนการเมือง
ครับ
ผลจากนั้น ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สบคกทมมีความเห็นไม่ตรงกัน
อ่า
เรื่องของการเปิดกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์ เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะเพราะก็ต้องการ
<laughs> เป็นยังไงล่ะครับ นี่รอบนั้นนะ
คือหลังหลังจาก ภูเก็ตแล้วเนี่ยกรุงเทพถือเป็นเป้าหมายอีกจังหวัดหนึ่ง
ครับ
ต้องทำแซนด์บ็อกซ์ให้แต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาเนี่ยงงกันใหญ่เลยตกลงจะแซนด์บ็อกซ์ไม่แซนด์บ็อกซ์
อ่า อ่า
เพราะศบคก็พูดอย่างหนึ่งกทมก็พูดอย่างหนึ่ง
แสดงถึงการสื่อความ
ครับ
การสื่อสารและวิธีการทำงานผู้ว่ากทม พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยดำรงตำแหน่งโดยการแต่งตั้งจากรัฐบาลคสช
สิบแปดตุลา
สิบแปดตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ครับ
จนถึงปัจจุบันกี่ปีนี่จะ
ห้าปีแล้วเนี่ย
ห้าปีแล้ว
อ่าฮะ
จะเลือกตั้งผู้ว่าใหม่ นายกบอกว่าประมาณกลางปีน่าจะมิถุนานะ มิถุนานะ
ก็ประมาณนี้แหละตอนนี้ก็ประเมินกันคิดว่าน่าจะเดือนมิถุนา
อ่า
โอ้โหนี่กว่าจะเลือกผู้ว่าเนี่ย
กว่าจะกว่าจะ นั่นอีกตั้งหกเดือนเนี่ย
อืม
แล้วหลังจากนี้การสื่อความการทำงานการปฏิบัติจะเป็นเช่นไร
ครับ
ล่าสุดปรากฏการณ์สดๆร้อนๆทีมกปปส
อืมนี่
นี่
สกลที
สกลทีพัทยกุลยื่นใบลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ และว่ากันว่า
แล้วเกี่ยวอะไรกทม
ว่ากันว่าตอนนี้ ถูกผู้ว่ากดดันอยู่เหมือนกันเมื่อไหร่จะออก
ไปแล้วไปกดดันเขาทำไมก็เป็นรองผู้ว่า
เอาถ้าถ้าออกก็ตั้งรองผู้ว่าได้
ไปกดดัน โอ้โหเขายังเหลืออีกหกเดือนนี่นะ
เออยังเหลือหกเดือนอ่ะ
หกเดือนเจ็ดเดือนนะฮะ
เพราะนั้นการทำงานระหว่างศบคกับกทม มันเป็นเรื่องที่ควรที่จะเดินไปในทำนองเดียวกันเพราะ save กทมเท่ากับ save ศบค
ครับ
ถูกไหม
เพราะกทมถือว่าเป็นหน้าตาสำคัญของประเทศชาติเพราะฉะนั้นหากต้องการให้ประเทศชาติไปในทิศทางที่ถูกต้องสอดคล้องกันและก็ออกไปต่างประเทศเข้าใจตรงกันเนี่ยศบคกับกทมต้องไปในทิศทางเดียวกันครับ
อืม